การเรียนรู้ของคนในชุมชนที่มีการผสมผสานร่วมกับการเรียนการสอนในระบบนี่คือแนวทางที่ชุมชนอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษใช้เพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานครับ
ชาวบ้านในชุมชนตำบลหนองแค อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับคณะครูโรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดกิจกรรม เปิดบ้านเปิดโรงเรียน เพื่อให้คนในชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้ โดยกิจกรรมมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นและศิลปวัฒนธรรมมาเป็นกระบวนการเรียนรู้และถ่ายทอดสู่ลูกหลาน
มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอผลงานที่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ได้เอาความรู้ประสบการณ์ที่ เกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตประจำวันในอดีตได้มาถ่ายทอดให้ลูกหลานโรงเรียนและคณะครูได้รับทราบ เห็นถึงความสามัคคีของชุมชนของผู้นำชุมชนของพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้นำความรู้ประสบการณ์ตรงนั้นมาให้ลูกหลานได้ซึมซับรับทราบเพื่อที่จะเลือกแนวทางปฏิบัติที่จะดีงามสืบไป
ช่วงกลางวันมีกิจกรรมในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมหลายอย่าง เช่น การเฮ็ดข้าวปุ้นหรือขนมจีนแบบดั้งเดิม การตำข้าวเปลือกด้วยครกมอง การจักสานพัดยาสมุนไพรในพื้นที่ทาม และมีอาหารพื้นถิ่นที่เด็กๆบ่เคยกินมาก่อน อย่างพืชหัว เช่น กอย ส่วนกลางคืนมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลาย เช่น การรำวงย้อนยุค หนังตะลุง หรือหนังประโมไทยอีสาน และรำวงโบราณ
การเอาสิ่งทั้งหลายที่เป็นสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตในชุมชนเนี่ยมาให้นักเรียน ได้ศึกษาได้ร่วมได้แสดงได้เล่น จากสิ่งที่เป็นจริง และผ่านกระบวนการที่เขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำเล่น แต่สิ่งที่เข้าไปสู่จิตใจและสมองของเขาก็คือการพัฒนาทักษะทั้งหลายที่เขาเป็นอยู่ ก็จะทำให้เขาได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้พัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ แล้วนำชุมชนนั้นไปสู่สังคมที่รอบด้าน และสามารถที่จะเป็นภูมิคุ้มกันของเขาในการที่จะรับเอาวัฒนธรรมจากข้างนอก มาปรับมาเปลี่ยนหรือมาปรุงแต่งให้เกิดขึ้นในชุมชนของตนเองนะครับ
ชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนเป็นสุข แต่ละชุมชนอาจสิมีคำตอบหรือนิยามที่แตกต่างกันไป แต่มื้อนี้ตำบลหนองแค ได้แสดงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย และพึ่งพาตนเอง และการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นรูปธรรม จากความร่วมมือกันของหลายหน่วยงาน นำไปสู่การเรียนรู้อย่างมีความสุข และเข้าใจชุมชนของตนเอง วรรณภาวงศ์พินิจ นักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อเสียงคนอีสาน จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน